สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลอง เอาสว่านนะครับมา test นะครับด้วยการ ยิงสกรูหัวบล็อกนะครับปลายสว่านนะทะลุ เหล็กกล่องสามมิลตัวนี้นะครับด้วยสว่านไร้สาย CANLIDI นะครับผม ตัวนี้นะครับชื่อรุ่นนะครับ ซี ไอ ดี หนึ่งห้าศูนย์ เอส นะครับผม สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวกันเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าจะยิงเข้าไหมนะครับ ตัว CANLIDI ซี ไอ ดี หนึ่งห้าศูนย์ เอส นะครับ เข้าง่ายมากเลยนะครับผม มือเดียวนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ CANLIDI ซี ไอ ดี หนึ่งห้าศูนย์ เอส นะครับผมพิกัดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ